แฟนไม่ให้ไปเที่ยวทำยังไงดีครับ มึงก็เลิกกับมันสิ แค่นั้นมันก็ไปเที่ยวได้แล้วมันจะยากอะไรถ้ามึงอยากมีแฟนมึงก็ต้องอยู่กับมันน่ะ ก็ในเมื่อมึงมีแฟนเพื่ออยู่กับมันไม่ใช่เหรอถ้าไม่อยากอยู่มึงก็เลิกแค่นั้นเอง มันไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆในเมื่อแฟนไม่ให้ไปอ่ะเราเป็นคนเลือกมาเองอ่ะแฟนอ่ะแฟนใครเป็นคนเลือกเราแล้วเวลาเลือกมันมาไม่รู้สันดานมันเหรอ ไม่รู้ครับอาจารย์ เพราะว่าช่วงแรกไม่เป็นใช่ไหมแต่หลังมามันหัวอย่างกับหมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรเราก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่านั่นแหละเรียกว่าผลของการกระทำเข้าใจหรือยัง ผลจากการไปมีแฟนก็ต้องทุกข์ร้อนในกฎระเบียบของการมีแฟนในเมื่อแฟนมันอยากอยู่กับเราแต่เราอยากจะไปอยู่กับเพื่อนแล้วแฟนมันไม่อนุญาตก็มีอยู่สองกรณีคือมึงไม่ต้องฟังมันเดินออกไปเลยแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันทีหลัง จะทะเลาะกันแบบไหนก็แล้วแต่กับสองคือมึงเลิกกับมันจบแล้วรับผลของการกระทำให้ได้แค่นั้นก็พอเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาต่างๆนานาไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมันเยอะแยะอยู่ที่มึงเนี่ยปัญหาเยอะเองไม่ได้มีอะไรมากมาย พระทำ หรือ ให้ช่างทำ อันไหนดีกว่าครับ เดี๋ยวกูจะให้มึงทำเนี่ยนะตอนเนี้ย มึงก็สรรหาคำถามมาถามปัญญาอ่อนนะ นี่มึงจบวิศวะจริงปะเนี่ย เทพทรานส์ฟอร์เมอร์มีจริงไหมครับ ก็ถ้ามึงปัญญาอ่อนมันก็มีจริงอะนะ ก็แค่นั้นเลยล่าสุดอาจารย์ไปออกรายการมาแล้วเขาก็ตั้งประเด็นเรื่อง อีออปติมัสไพทรานส์ฟอร์เมอร์อะไรเนี่ย อาจารย์ก็ไปให้วิพากษ์วิจารณ์เราไปตามดูเอานะช่องท็อปนิวมั้งเขาไปสัมภาษณ์แต่ไม่แน่ใจว่า on air หรือยังมันอัดเทปแล้วก็พูดอีเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยค่อนข้างละเอียดอยู่เหมือนกันเราไปหาตามดูเดี๋ยวเขาคงจะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ก็อีเรื่องออปติมัสไพแหละจากตอนแรกเป็นกระแสของคอนเทนต์อาจารย์ไปดูไปสืบมาแล้วก็มันเป็นกระแสคอนเทนต์และเห็นว่าจะเอาหุ่นยนต์นี้ออกไปแล้วใช่ไหมมันเหมือนจะทำแค่คอนเทนต์แล้วแต่ละคนแต่ละคนมันก็ทำคอนเทนต์อ่ะและคอนเทนต์มันอ่ะมันเป็นคอนเทนต์แบบความเชื่อของคนในโลกอ่ะ มึงเข้าใจคำว่าจังหวะโบ๊ะบ๊ะไหมที่มันไม่ได้มีเทพเทวาอวยพรจริงมึงดูตัวอย่างนี้นะเนี่ยคือตัวอย่างว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเทพเทวาอะไรบันดาลเลย มันมีคนรีวิวไอ้นักทำคอนเทนต์3คนนะไอ้ตัววัยรุ่นน่ะที่มันบอกว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยมีคนดูถึง100,000 คน มันจะมาใส่ชุดเซเลอร์มูนใช่ไหมแล้วก็เต้นอยู่หน้าออปติมัสไพร์โชว์ปรากฏมันไปกระโดดไปถึง300,000 กว่าคนน่ะมันทะลุทะลวงไปไหนก็ไม่รู้กดใจอะไรกดหัวใจอ่ะไอ้ยอดวิวน่ะมันหลายล้านไปแล้วแต่ตัวกดใจมันบอกว่าเอา100,000แต่รู้สึกมันจะกระโดดไป300,000เกือบ400,000นั่นน่ะมันก็เลยต้องมาใส่ชุดเซเลอร์มูนอ่ะไปรำแก้บนไปเต้นแก้บนหน้าไอ้ทรานส์ฟอร์เมอร์ สำเร็จไหม สำเร็จป่ะอันนี้เรียกว่าขอสำเร็จไหมขอสำเร็จถูกต้องป่ะแต่ความเป็นจริงคืออีออปติมัสไพร์เป็นคนโดนบันดาลไหม เปล่าแต่เป็นอะไรมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่แหละกูถึงด่าว่าปัญญาอ่อน เข้าใจหรือยังนี่แหละคือหลักเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการง่ายๆเวลาเราไปขอจังหวะมันโบ๊ะบ๊ะคือเรามีเหตุปัจจัยในการจะได้อยู่แล้วอ่ะถ้ามันมีคนสนใจยังไงมันก็ได้ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยทางกายวาจาใจยังไงสิ่งนั้นมันย่อมสำเร็จเวลาไปบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนร้องขอเนี่ยมันไม่มีทางได้หรอกถ้าเราไม่ลงมือกระทำดังนั้นต่อให้เราลงมือกระทำไม่จำเป็นต้องอ้อนวอนร้องขอสิ่งใดมันย่อมได้ตามการกระทำนั้น ดังนั้นวันหนึ่งข้างหน้าเวลาเราไปเดินใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราอย่าไปเสียเวลาในการไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำหมาพุทธมนต์ให้ทำอะไร ให้เราไปเริ่มต้นในการแก้ไขการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริต ฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนได้ให้ทำ3อย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตถ้าเราทำ3อย่างนี้ได้อย่างสุจริตนั่นแหละขึ้นชื่อว่าฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่บุคคลนั้นเรียบร้อยแล้วจะออกรถไม่ต้องไปดูวันเดือนปีคืนเวลาให้ดูว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองในขณะนั้นสุจริตไหมถ้าสุจริตมีสติสัมปชัญญะในการขับรถออกจากโชว์รูมมึงไม่ต้องปัญญาอ่อนเอามะนาวไปลองล้อแล้วบอกว่าถ้าขับเหยียบมะนาวแล้วล้อรถจะติดพื้น กูแนะนำนะปิดโรงงานบิสโตนไปเถอะที่เขาทดลองยางเนี่ยไม่ต้องแล้วเอามะนาวมาทำแทนไม่ต้องไปทดลองยางแพงๆมึงจะไปซื้อยางแพงๆไปเพื่ออะไรถ้ามะนาวมาสามารถทำให้ถนนมันโกะล้อได้ เพราะฉะนั้นปัญหาพวกนี้มันเกิดจากความไร้สาระเพ้อเจ้อจากความเชื่อโดยไม่เอาหลักเหตุหลักผลไปพิจารณาใคร่ครวญขาดหลักเกณฑ์ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการคือการใคร่ครวญตามหลักความเป็นจริงมันไม่ใคร่ครวญมันเชื่อเลยเขาบอกว่าดาวนี้กำลังจะย้าย มันจะดวงไม่ดีสำหรับคนนี้ต้องไปไหว้แก้ตัวนี้มึงก็ไปไหว้กันไปจุดธูป9ดอก10ดอก36ดอก108ดอกแล้วก็นั่งสวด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 นั่นแหละมึงจะเป็นมะเร็งปอดตายก่อนที่ทุกอย่างจะชีวิตดีขึ้นปรากฏเป็นโรคภัยไข้เจ็บตายก่อนแล้วดังนั้นเราอย่าไปเชื่อเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อโดยเฉพาะเราเป็นนักศึกษาแบบเนี้ยชีวิตเราต้องอยู่บนหลักเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปอธิบายได้ตอบได้ทุกหลักเกณฑ์และหลักการหลักศาสนาพุทธไม่ใช่อะไรเกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและผลทุกอย่างต้องมีเหตุและผลของมันจึงต้องอธิบายขยายความในเหตุผลนั้นได้ว่ามีเหตุอะไรผลจึงออกมาแบบนี้ได้นั่นคือหลักคำสอนในพุทธศาสนา ถ้านอกเหนือจากนี้ไม่ใช่หลักคำสอนในพุทธศาสนาและไม่ใช่หลักสัจจะความจริงของโลกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจตามความเป็นจริง มีใครอยากถามใหม่ไหม มีไหมยกมือได้นะเผื่ออยากใช้ไมค์ ถ้ามีไมค์จะให้ถามให้ไมค์ถามก่อนมีไหมน้อง มียกมือนะ แอบรักแฟนคนอื่น โดยที่เขาไม่รู้ผิดไหม ใครไม่รู้อ่ะ แอบรักแฟนคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้อ๋อหมายถึงอีตัวคนที่เราแอบรักนะคือเขาไม่รู้ ใครเป็นคนไม่รู้เดี๋ยวกูเริ่มงงแล้วสับสนแล้ว ถ้าเมียเราไม่รู้เราไปแอบรักเขานี่เรียกว่าประพฤตินอกใจ มันนอกใจไงมโนกรรมมันเกิดขึ้นแล้วมันไปนึกคิดติดตึกถึงหญิงอื่นที่ไม่พึงพอใจในสามีภรรยาของตนเองนี่ผิดแล้ว ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องพอใจในสามีภรรยาของตนเองไม่ใช่ไปพอใจในสามีภรรยาคนอื่น แต่ถ้าเขาไม่รู้ผิดไหมเราไม่ผิดกับเขาแต่เราผิดกับภรรยาหรือสามีของเราเอง ดังนั้นอย่าไปประพฤตินอกใจเพราะถ้าเราคิดประพฤตินอกใจได้เดี๋ยวนอกกายมันจะมานอกวาจาก็จะมา เวลาเราจะทำผิดทางกายกับวาจาจำไว้มันจะเริ่มต้นที่ใจ ถ้าเราไม่คิดเราจะลงมือทำได้ไหม ไม่ได้นะเราต้องคิดก่อนถึงจะลงมือทำได้เหมือนเวลาเราทำข้อสอบต้องคิดก่อนว่าจะกาข้อไหนต้องคิดก่อนนั่นแหละความคิดจึงหนักให้น้ำหนักมากที่สุดความคิดหรือมโนกรรมจึงหนักที่สุดถ้าเราคิดนึกติดตึกถึงสิ่งใดการกระทำทางกายกับวาจาก็จะเป็นไปตามความนึกคิดติดตึกตามนั้นเพราะนั้นเราพยายามสำรวมระวังที่ใจของตัวเองตัดเสียตั้งแต่มโนกรรมตัดตั้งแต่ใจดังนั้นถ้ารู้ไปแอบชอบรีบตัดใจตัวเองให้เร็วแล้วกลับมาสำรวมระวังพึงพอใจเฉพาะสามีภรรยาของตนพออย่าไปพอใจในสามีภรรยาคนอื่น อ่ะถามเลย คนไหนเนาะ อ่ะถามเลยจ้ะ
ถ้าเราโสดแล้วเราคุยหลายคนเราผิดไหมคะ
ถ้าเราโสดแล้วเราคุยหลายคนผิดไหมคะก็ไม่ได้ผิดอะไร ไม่ผิดอะไรสามารถทำได้แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะโกหกไหมประเด็น คือบางคนน่ะ เราคุยหลายคนและอีกคนหนึ่งถามว่าเธอมีคนคุยด้วยไหมเราจะตอบว่าอะไร จะตอบว่ามีหรือไม่มี ก็ต้องตอบว่าไม่มีถูกต้องมากเพราะอะไรเพราะเราจะคุยกับคนนั้นต่อไปไงถ้าเราตอบว่ามีมันเลิกคุยกับเราเราก็จะคุยกับมันต่อไปไม่ได้สุดท้ายนำไปสู่การโกหกไหมนำไปสู่การโกหกเห็นไหมมันผิดแล้วมันผิดตรงนี้แหละไอ้ตอนคบหลายคนนะมันไม่ผิดหรอกแต่มันผิดตอนที่เราไปทำผิด ในขณะที่เราคบคนหลายคนเราทำ5อย่างนี้ไหม ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา ถ้าเราทำใน5อย่างนี้นับว่าเป็นความผิดบาป เพราะฉะนั้นการคบหลายคนไม่ได้ผิดแต่ตอนทำผิดตอนไหนก็คือผิดตอนนั้น แค่นั้นเลยง่ายๆมีคำถามไหมเนาะ แต่การจะคบหลายคนก็ต้องดูหน้าตาตัวเองด้วยนะบางทีอ่ะ ใช่หรือเปล่าถ้าหน้าตาไม่ดีคบหลายคนเนี่ยบางทีมันเอาแอปพลิเคชันแต่งหน้าโทรศัพท์เยอะแยะมากมายมาเจอตัวจริงวิ่งกระเจิดกระเจิงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะนั้นบางทีก็ต้องดูหน้าตัวเองด้วยนะ มีคำถามไหม ไม่มีไหม ถ้ามียกมือนะ ขอวิธี ช่วยเพื่อนออกจากเมียหน่อยครับ เพื่อนไม่ยอมไปไหนเลยครับ ขอวิธีการเริ่มต้นชีวิตใหม่คนเดียวหน่อยครับ อ๋อคือไปง่ายๆคือมึงหึงเพื่อนมึงว่างั้นเถอะ มึงบอกว่าขอชีวิตในการใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวหน่อยก็คือมึงจะให้เพื่อนมึงออกจากเลิกกับเมียมึงแล้วก็มาอยู่เป็นโสดแบบเดียวกับมึงแล้วก็คบกันได้กับมึงใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ยมึงก็จะไปพากเขาออกจากความเป็นเมียกับเป็นผัวกันเนาะ อย่าไปทำอย่าไปพากกัน เราอยากจะใช้ชีวิตคนเดียวของเราเราก็ใช้ชีวิตไปแต่อย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้เขาเลิกกันมาไม่ดี อาจารย์เคยดู อาจารย์แดงสอนธรรมะไหมครับ เมื่อวานไปโรงเรียนไหนมาไม่แน่ใจนะเขาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นญาติกับอาจารย์แดงไหมครับ ผมไม่ได้เป็นญาติกับเขาอะนะแต่ถามว่าเคยฟังไหมเคยติดตามผลงานแกก่อนเมื่อหลายปีก่อน แล้วอาจารย์แดงนี่แรงกว่าอาจารย์เยอะนะ อย่างอาจารย์เนี่ยคำบางคำที่อาจารย์แดงพูดเนี่ยจะยังไม่กล้าพูดนะ คำหลายคำมากที่อาจารย์ฟังแล้วโอ้โหแต่ฟังแล้วขำนะแกพูดขำดีนะแม้มันจะดูเป็นคำหยาบแต่ก็คำที่แกพูดมันก็ขำดีฮาดีอาจารย์ไม่ถือสาอะไรแกเลยรู้สึกแกเป็นคนแก่ที่น่ารักดีด้วยซ้ำสอนธรรมะสไตล์อะไรนะกระตุกจิตกระชากใจใช่ไหม มันสุดยอดดีเหมือนกันนะ บางทีอาจารย์แอดมินบางนัดอาจารย์เจออาจารย์แดงหน่อยสิวะกูอยากจะ featuring กับเขาสักทีหนึ่งเหมือนกัน อาจารย์แดงแกชอบพูดอีหีคุยๆอะนะ แกชอบพูดมากไม่อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างไม่ได้ด่านะถ้าด่ามันจะเป็นคำหยาบทันทีอันนี้พูดเฉยๆยังไม่นับว่าเป็นคำหยาบอาจารย์ชอบมากอาจารย์อยากจะเอากระโถนไปวางเหมือนกันบางทีแกชอบเด้าควายอย่างเงี้ยเด้าตุ๊กตาอย่างเงี้ยนะ อาจารย์อยากเอากระโถนไปแกเด้าเหมือนกันนะบางทีนะ แล้วประเด็นคือกระโถนปากมันกว้างเขาเลยเนี่ย แหมอยากเจอแกตัวเป็นสักทีหนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์แดงนะ มีโอกาสนะได้เจอกันหน่อยนะแกยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ไหม ไม่หลังๆไม่ได้อาจจะไม่เห็นแกเลยไง ก็ไม่รู้ไงเมื่อวานยันตายังตายเลยอ่ะรู้จักยันตาป่ะ โอ้ยเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักยันตาเว้ย ยันตาเขาเคยเป็นพระดังในสมัยยุคก่อนๆตรงนี้แล้วตอนหลังมาเหมือนเขาเป็นคล้ายๆทรงฤาษีที่ไว้หนวดไว้เคราผมยาวๆเมื่อวานเขาออกข่าวกันทั้งประเทศว่ายันตาอายุเสียชีวิตตอนอายุ74หลับตายไปเฉยมั้งเขาเคยโดนคดีเกี่ยวกับเรื่องการ พรากผู้เยาว์หรือไปมีเพศสัมพันธ์อะไรสักอย่างกับผู้หญิงเนี่ยก็ต้องอาบัติปาราชิกก็คือขาดจากความเป็นพระเขาก็เลยถอดผ้าเหลืองไปนุ่งผ้าเขียว เขาก็เลยเรียกสมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีคนอันนี้อาจารย์ไม่ได้ว่าท่านนะมีคนในสังคมเขาก็พูดกันเพราะว่ามันเป็นกระแสที่คนเนี่ยเชื่อแล้วก็คณะสงฆ์ในยุคนั้นเนี่ยก็ปรับอาบัติปาราชิกจริงๆขาดจากความเป็นพระว่าเขาเนี่ยเสพเมถุนเขาชื่อยันตระใช่ไหมไอคนในโซเชียลก็ไปเรียกเขาว่ายัน มันยันเหมือนกันไงเขาก็ไปเรียกแบบนี้อันนี้อาจารย์จำเขามาพูดให้ฟังนะไม่ใช่พูดเองนะมันยันยันเหมือนกันไงอันนึงยันตาอันนึงยันตะเบสไง ตอนแรกจะก็งงอะไรวะยันอะไรของมันวะอ๋อที่มาที่ไปมันมาจากตรงนี้ก็คือเขาเหมือนไปมีเพศสัมพันธ์กับคนเยอะอะไรประมาณนี้ อันนี้กูเล่าให้ฟังเฉยๆนะ และทัวร์ก็ไม่ต้องมาสารแหนลงกูเลยพวกลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายอะนะ อันนี้แค่เล่าให้ฟังไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามท่าน